สวัสดีค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ะ ช่องโหเฮงสุรินทร์นะคะ จะมาอัปเดตสินค้านะคะ เป็นรถเกี่ยวข้าวนะคะ มือสองนะคะ รถคันนี้นะคะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus นะคะ รุ่นช้างศึกค่ะ ค่ะ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ลูกค้าเป็นคูโบต้านะคะ ช้างศึกไทยแลนด์นะคะ ค่ะ รถสวยๆนะคะ คันนี้รถปี หกสาม ค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะกำลังมองหารถเกี่ยวข้าวมือสองนะคะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ปั๊มเดิมนะคะ ก็โทรสอบถามมาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ เดิมๆนะคะ ช่วงล่างเดิมค่ะ แท็กสวยสองเส้นเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องเกียร์ปั๊มเดิมค่ะ ใช้งานปกตินะคะ เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูรอบๆคันนะคะ ค่ะ เกลียวออกเกอร์นะคะ เดิมๆค่ะ ลูกค้านะคะกำลังมองหารถเกี่ยวอยู่นะคะ ก็โทรสอบถามมาได้ค่ะ หรือมาดูรถได้นะคะ ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ หรือลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ออกผ่านธกสนะคะ ก็สามารถมาดูรถแล้วก็เอาใบเอกสารรถนะคะ ไปยื่นหัวหน้าธกสได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ ของเขาเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ รถปี หกสาม มีเล่มเอกสารครบค่ะ ราคาเปิดตัวนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า ห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ก็ ราคานะคะ มาคุยกันได้นะคะ ที่หน้าร้านได้เลยค่ะ รถสวยนะคะ คันนี้ลูกค้าสวยจริงๆค่ะ อันนี้ก็เพิ่งล้างเสร็จนะคะ มาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดูค่ะ ช่วงล่างสวยนะคะ แท็กสวยสองเส้นเลย ค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะกำลังมองหารถเกี่ยวอยู่นะคะ มีหลายรุ่นนะคะ ลูกค้า เป็นรถปี หกสอง ก็มีนะคะ หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ก็มีค่ะ สนใจก็โทรสอบถามมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ มาดูรถมาทดลองขับได้ค่ะ ลูกค้าหารถประมาณไหน ราคาประมาณไหนก็โทรสอบถามมาได้ค่ะ หรือทักแชทมาได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถปี หกสาม นะคะ เอามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ค่ะ ลูกค้าสนใจก็มาดูรถได้นะคะ พิกัดนะคะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ตั้งอยู่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ